สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะนะคะ แล้วก็ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาจอยอ่าฟังป้าเดือนเมามอยแล้วก็จอยอ่าเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าพี่น้องจ๋าเนาะ เออ มื้อนี้เนี่ยเนาะพี่น้องจ๋าก็อยากจะมาเล่าเรื่อง ส่วนตัวของป้าเดือนเองนี่แหละให้ฟังว่าตั้งแต่ป้าเดือนมาอยู่เยอรมันเนี่ยอ่าป้าเดือนอ่า เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่อื่นๆเนี่ยป้าเดือนจะเล่าแค่ว่าอ่าป้าเดือนมาอยู่ที่เยอรมันเนี่ยนะคะ มาตั้งนานแล้วนะคะสามสิบกว่าปีแล้วเนาะมาอยู่ที่เยอรมันเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะมาก็ป้าเดือนก็มีพี่สาวมาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วคนหนึ่งนะคะ แล้วอ่าป้าเดือนก็ตามมา แต่ทีนี้เราอยู่ไกลกันมากนะคะ เราอยู่ไกลกันเกือบสี่ร้อยกิโลเลยนะ เพราะว่าอ่า เราไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ถ้าเกิดเราอยู่ได้ใกล้ๆกันก็ดีเนาะ เราจะได้ดูแลซึ่งกันและกันเนาะนะคะ แต่ทีนี้เราอยู่ไกลกันมากเลย ทีนี้การติดต่อกันก็แค่ทางโทรศัพท์เท่านั้น ปีหนึ่งหรือว่า จะมีหนหนึ่งหรือสองหนที่เราจะได้เจอกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลอีสเตอร์อะไรอย่างนี้เนาะทีเนี้ยเราถึงจะได้เจอกัน นอกจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ เพราะเนื่องด้วยจากหน้าที่แล้วก็ครอบครัวเนาะนะคะ แล้วพี่สาวของป้าเดือนเขาก็ทำงานด้วยนะคะ เขาทำงานที่บริษัท การจะไปจะมามันก็อยู่ที่ว่าวันไหนได้หยุดแล้วก็วันไหนทำอะไรได้บ้างเนาะ เราก็ต้องดูกันนะคะ การที่ป้าเดือนมาอยู่ที่เยอรมันนี่นะคะพอเรารู้ว่าเรามีใครสักคนหนึ่งที่มาอยู่ใกล้ๆเราเนาะ เราก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจว่าเรามี อย่างน้อยๆก็มีสายเลือดเดียวกันที่มาอยู่ในต่างแดนนะคะ มีอะไรเราก็จะได้ปรึกษาหารือซึ่งกันและกันเนาะ พี่สาวป้าเดือนคนนี้เนี่ยก็ มีอะไรแกก็จะคอยโทรมาปรึกษาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพี่สาวคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่า ครอบครัวของแม่สามีก็ไม่ค่อยชอบเขาเหมือนเหมือนกับป้าเดือนนี่แหละ คือเขาแอนตี้คนต่างชาติมากนะคะ กว่าจะผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยหลังจากที่ <coughs> หลังจากที่เธอทำงานมาได้หลายปีจนกระทั่งเธอจะครบเกษียณนะคะ เธอจะครบเกษียณปีนี้นี่แหละทำเรื่องทำเรื่องเกษียณแล้วนะคะ ปีนี้เนาะเรื่องขอปลดเกษียณก่อนอายุเนาะนะคะ ทีนี้เขาก็ได้มาว่าปีนี้นี่แหละจะเป็นปีที่ปลดเกษียณนะคะ ก็จะได้เงินเกษียณกินโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเนาะนะคะ ก็เสียเงินให้เขาไปหลายอยู่ ทีนี้ อยู่มาไม่นานพี่เขาก็ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ไอ้เรื่องที่พี่ไม่สบายเนี่ยก็เป็นมานานแล้วล่ะ แต่ทีนี้แกลืมนึกไปว่าไปหาหมออยู่บ่อยๆแล้ว ตรงที่เจ็บปวดตรงนั้นอ่ะมันก็หายไปแกก็นึกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วแกก็ไปดูแลเรื่องสุขภาพอื่นๆอะไรอย่างนี้เนาะนะคะแกก็ลืมนึกถึงตรงนั้นไปว่าอ่าโรคนี้ก็ยังต้องดูแลอยู่เนาะอ่าทีนี้ ก็ลืมเรื่องนั้นไปเลยอยู่มาไม่นานก็อีสเทิร์นพี่สาวป้าเดือนก็มาหาป้าเดือนที่บ้านนี่แหละแล้วก็มาบอกว่าอ่าเนี่ยฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตามตัวฉันเนี่ยมันมี อะไรอะจ้ำจ้ำดำดำเต็มตัวฉันหมดเลยอะมันขึ้นมาเต็มตัวฉันเลยฉันก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะป้าเดือนเองก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าอ่าก็เลยนึกแต่ว่าเอออ่าเราอายุมากแล้วเนาะอาจจะเป็นแบบว่าสีผิวอ่าเพราะว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยสีผิวก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นอะไรกากมั่งฝ้ามั่งอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะป้าเดือนก็พูดว่าเออคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอาจจะเป็นที่สีผิวเพราะว่าเราอายุมากแล้วก็พูดอย่างนี้อันนี้คือป้าเดือนก็ไม่ได้รู้จริงๆเนาะนะคะทีนี้พี่เขากลับไป กลับไปบ้าน สองอาทิตย์ต่อมาพี่เขาก็บอกว่าฉันเข้าโรงพยาบาลนะเอ้าเป็นอะไรถึงเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นนิ่วในเอ่อ เอ่อเป็นนิ่วว่างั้นนะเป็นนิ่วก็ไปผ่านิ่วออกมาแล้วออกมาเยอะเลยนะเป็นเม็ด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 เต็มไปหมดเลยก็เอามาให้ดูเนาะเอาให้ดูทางโทรศัพท์เนาะเนี่ยดูสิเนี่ยหมอผ่าออกมาเยอะเลยฉันปวดท้องมากเลยนะเมื่อคืนเนี่ยเข้าไปกลางดึกเลยนะไปโรงพยาบาลนี้ <coughs> อ่ะก็บอกว่าอ้าวตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะอยู่โรงพยาบาลพี่เขาว่างั้นเราก็เลยโทรไปที่โรงพยาบาลเนาะทีนี้พอก็คุยได้ได้คุยกันก็บอกไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วงอีกอาทิตย์เดียวก็จะได้กลับบ้านแล้วหมอเอ่อหมอเข้ามาบอกเมื่อกี้นี่เองว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอาทิตย์เดียวก็ได้กลับบ้าน ทีนี้เขาก็กลับบ้านมาเนาะแล้วก็ได้คุยกันสองสามวันต่อมาก็มาคุยกัน อีกอาทิตย์ต่อมาพี่บอกฉันจะกลับไปทำงานแล้วนะบอกพี่จะกลับไปทำงานได้ยังไงเพิ่งจะผ่าตัดแผลข้างนอกอาจจะดีขึ้นแต่แผลข้างในน่ะคงไม่ใช่พี่อย่าเพิ่งไปทำงานพักอีกสักอาทิตย์ดีไหมอ่าบอกเอาพักได้ไงหมอเขียนอ่าหมอเขาให้หยุดแค่สองอาทิตย์ก็ไปหาหมออีกสิไปไปตรวจอาการดูถ้าหมอเขาบอกว่าเออเธอยังไปไม่ได้เราก็ค่อยจะอ่าอ่า ได้อยู่บ้านอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าหมอเขาบอกว่าไปได้แล้วเราค่อยไปทำงานไปตรวจอาการดูก่อนก็พูดอย่างนี้เนาะพี่เขาก็ไปตรวจอาการหมอเขาบอกยังไปทำงานไม่ได้นะอ่าเขาก็ เขียนพักร้อนให้อีกสองอาทิตย์เนาะ แล้วทีนี้พออาทิตย์ที่สามมา ปวดท้องหนักไปที่โรงพยาบาลอีก กลับไปกลับไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลที่ผ่าตัดพี่สาวนั่นแหละบอกว่าอุ้ยเขาเป็นหนักขนาดเนี้ยฉันดูแลเขาไม่ได้หรอกนะต้องไปโรงพยาบาลใหญ่ที่เป็น สาขาเฉพาะโรคนี้ เอ้า แล้วทำไมคุณไม่บอกล่ะว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่มาผ่าตัดที่นี่ คุณต้องรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรมาก่อน แล้วทำไมไม่บอก เขาก็บอกเขาก็บอกว่าเขาไม่เขาไม่พูดอะไรเลยนะเขาบอกแต่ว่าไปโรงพยาบาลใหญ่ได้เลยเขาไม่สามารถที่จะรับได้เออเขาไม่สามารถที่จะรับได้เพราะทางเขาเป็นโรงพยาบาลเล็กๆเท่านั้นอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ ทีนี้พี่เขยก็รีบพาพี่สาวไปโรงพยาบาลเลยเนาะนะคะ ทีนี้ พอไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลใหญ่น่ะเขารู้ว่าอาการพี่สาวนั้นเป็นยังไงเป็นยังไงแต่เขาก็ไม่บอกเนาะเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องผ่าตัดด่วนเลยนะแล้ว ให้พี่เขยนะกลับบ้านก่อนได้เลยแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่มาเซ็นว่าพี่สาวจะต้องผ่าตัดเนาะแล้วทีนี้ ตกวัน พรุ่งรุ่งขึ้นมาเขาก็ผ่าตัดเลยเขาก็ฉีดยาเนาะแล้วก็ผ่าตัด ป้าเดือนก็คอยคอยว่าทำไมไม่มีไอไอหมอเขาจะบอกว่าฟื้นแล้วนะโน่นนี่นั่นไม่มีเลยนะคะไม่ไม่ไม่มีเลย แล้วทีนี้พี่เขยก็ส่งข่าวมาตลอดเวลาว่ายังไม่ฟื้นนะตั้งแต่วันที่ผ่าตัด ยังไม่ฟื้นเลยเอ้าพรุ่งนี้คงจะฟื้นมั้งก็คอยมาอีกหมอบอกไม่ฟื้นสามวันก็ยังไม่ฟื้นสี่วันก็ยังไม่ฟื้นเอ้าเป็นไปได้ยังไงสามสี่วันแล้วยังไม่ฟื้นเนี่ยผ่าตัดแบบไหนอ่ะบอกหมอเขาบอกว่าอาการหนักมากเลยอ่ะคือเขาไม่ฟื้นแล้วเออเขายังไม่ฟื้นเลยไม่ไม่ใช่ไม่ฟื้นแล้วนะคะ เขายังไม่ฟื้นเลยทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอันใดเนาะเขาก็บอกว่าอาการหนักมากอาการหนักมากนะคะทีนี้ป้าเดือนก็ว่าจะขึ้นไปเยี่ยมพี่สาวพอ ไป ว่าจะขึ้นไปเอ้าแฟนก็ติดงานไปไม่ได้ พอแฟนไปไม่ได้ก็ต้องรอที่แรกว่าจะไปวันศุกร์วันศุกร์แฟนติดงานว่าจะไปวันเสาร์วันเสาร์บอกฉันติดงานอีกครึ่งวันเอ้า เธอก็รู้นะว่าฉันจะต้องไปเยี่ยมพี่สาวฉันอะทางไกลตั้งสี่ร้อยกิโลก็ว่างี้บอกใช่จะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันกลับมาจากทำงานแล้วเรารีบไปกันเลยดีไหมเธอเก็บเสื้อผ้าคอยฉันนะแล้วพอเรามาถึงอะไม่ต้องกินข้าวหรอกไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นอะห่อไปกินกลางทางก็แล้วกันพี่แฟนก็ว่าอย่างนี้เนาะป้าเดือนก็ทำเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเลยกะว่าเข้ามาถึงก็หยิบกระเป๋าขึ้นรถไปได้เลยเนาะ พอ วันที่พอวันจะออกเดินทางเนาะตั้งแต่วันเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลวันเสาร์วันศุกร์พี่เขยก็โทรทุกวันนะคะพอวันเสาร์ว่าป้าเดือนจะไปพี่เขยก็โทรมาอีกบอกว่าเธอออกมากันหรือยัง ทีนี้ ก็บอกว่าออกกำลังจะออกตอนนี้เราบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้นะฮะทำไมเหรอบอกพี่เธอไปแล้ว ทีนี้ป้าเดือนก็บอกโอ้ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ไงก็บอกว่า มันสายไปแล้วเธอมาช้าว่างั้นป้าเดือนก็บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ปลอบใจตัวเองนะว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ทีนี้ก็ทำไงได้ล่ะเออ จะจะยังไงฉันก็จะขึ้นไปฉันจะไปดูพี่ฉันให้เห็นกับตาว่าพี่ฉันเป็นยังไงป้าเดือนก็คิดอย่างนี้เนาะนะคะทีนี้ป้าเดือนก็ขับรถไปก็ไปถึงโรงพยาบาลนั่นแหละก็ได้ไปเจอพี่สาวเนาะนะคะก็ อย่างที่พี่เคยพูดนั่นแหละว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะพี่เพื่อนเพื่อนอย่างน้อยๆเรา ใจหนึ่งก็ไม่ยอมรับเนาะว่าอ่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะคะอีกใจหนึ่งเมื่อเราเห็นกับตาว่า นั่นคือความจริงนะคะเราก็ต้องยอมรับความจริงอีกตรงนั้นว่าพี่เราจากไปแล้วเนาะ จากไปอย่างไม่มีวันกลับเลยแต่ทีเนี้ยป้าเดือนก็ต้อง ไงล่ะเป็นกำลังใจทุกอย่างให้กับตัวเองคือ อยู่เมืองนอกนะคะอยู่เมืองนอกเราไม่สามารถที่จะ หาพระได้ทันท่วงทีที่จะไปสวด งานทุกอย่างเราจะจัดได้อย่างกระทันหันมันก็คงเป็นไปไม่ได้ดีแต่ว่าอยู่ที่นี่เขามีบริษัทนะคะเขามีบริษัทแบบว่าจัดการตรงนี้เนาะแค่เราไปติดต่อกับบริษัทเขาบริษัทเขาก็ทำทุกอย่างให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำเองเนาะเพียงแต่เขาจะนัดกับเรามาว่าเนี่ย วันนี้นะวันนั้นนะเป็นวันที่จะต้อง ปนากิจศพแล้วก็วันนี้จะต้องเป็นวันอันโน่นนี่นั่นก็เป็นเป็นสิ่งของเขาเราก็ไปตามนั้นมาแล้วหลังจากนั้นอ่ะอ่ะป้าเดือนก็ทำทุกอย่างให้พี่สาวเสร็จสิ้นไปเลยนะคะแล้วจากนั้นป้าเดือนก็ได้ทำบุญให้ครบทุกอย่างตามที่ประเพณีไทยเราอยากจะทำแล้วก็อยากจะมีเนาะนะคะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าอยากจะมีต้องมีนะคะประเพณีไทยเราต้องมีประมาณนั้นนะคะนี่แหละป้าเดือนถึงอยากจะบอกว่าการที่มาอยู่ต่างแดนเรามีพี่น้องเรามีเพื่อนพ้องที่ดีเราก็มีความสุขนะคะมันเป็นความอบอุ่นทางใจเนาะแต่ถ้าคนหนึ่งคนใดจากไปเนี่ยเราจะรู้ว่านั่นคือ ว้าเหวที่สุดเลยนะคะว้าเหวมากๆเลย ลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ